สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูพ่อบ้านหัดทำอาหารไทยนะคะ วันนี้เรามีเมนูต้มส้มปลานิลขอเรียกปลานิลแล้วกันนะคะ ไม่รู้ว่าปลาเขาชื่ออะไรมันคล้ายๆปลานิลบ้านเรา แล้วอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นขนมต้มค่ะ ไปได้มะพร้าวมาจากคาฟลันด์เลยคิดว่าเอามะพร้าวมาขูดทำอะไรได้บ้างนะ เลยได้เมนูนี้มา วันนี้คุณพ่อบ้านก็เลยอาสาทำขนมแล้วก็ทำอาหารฝึกทำอาหารไปด้วย ความเปรี้ยวของต้มส้มของเราวันนี้นะคะ เราจะใช้ผักรูบาร์บหรือภาษาเยอรมันเรียกว่า rabarber หรือคนไทยเราจะเรียกว่าบอนส้มนะคะ เราจะใช้แทนใบมะขามอ่อนค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่สอนป๊าป๊าทำแล้วคือรสชาติมันดีงามมากเลยนะคะ คนไทยในต่างประเทศเขาก็จะรู้นานแล้วว่ามันสามารถใช้ทานแทนมะขามได้ ตอนนี้ป๊าป๊าก็เริ่มทำขนมต้มนะคะ มีอารมณ์มาสวีทนะคะ วาดเป็นรูปหัวใจ เราไม่มีใบเตยค่ะ ก็เลยใช้ผงชาเขียวแทนทำให้มันมีสีสันสักหน่อย เติมน้ำเปล่านะคะ นวดนวด ตอนนี้ก็มาดูที่แกงของเราสักนิด ปรุงสักหน่อย ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มีน้ำปลาเกลือแล้วก็ผงปรุงรสนิดนึง ความเปรี้ยวเราก็ใช้บอนส้ม แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ กลับมาที่ขนมต้มกันต่อ หลังจากใส่น้ำแล้วเราก็ใส่กะทินะคะ แล้วก็นวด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 จนได้ที่ส่วนไส้ที่เราพักให้เย็นแล้วเราก็มาปั้นให้มันเป็นกลมๆสักหน่อย ตอนห่อจะได้ห่อง่ายนะคะ จริงๆแล้วจะไม่ปั้นเลยก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เตรียมน้ำร้อนไว้แล้วก็มาปั้นแป้งนะคะ แล้วก็ยัดไส้ลงไป คลึงๆให้เขากลมนิด คุณพ่อเก่งมากเลยนะเนี่ย คุณแม่ถามว่าเหนื่อยไหม ป๊าป๊าตอบว่าไม่เลยสนุกดี อ่า เราเอาลงมาต้มนะคะ ขนมต้มเป็นเมนูที่ทำไม่ได้ยากนะคะ เอาเกลือคลุกกับมะพร้าวขูดนิดหน่อย น่าเสียดายที่มะพร้าวแก่ไปนิดนึง ไม่นิดละ เยอะเลยทีเดียว อันนี้ต้มส้มของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ส่วนขนมต้ม ถ้าเขาสุกเขาก็จะลอยขึ้นมาเอง พอเขาสุกแล้วเราก็ตักเขาออกมาคลุกกับมะพร้าวขูดที่เราเตรียมไว้นะคะ แค่นี้เลยก็เป็นอันเสร็จแล้วป๊าป๊าทำได้ดีมากเลยนะครับเนี่ย เขาบอกว่าจริงๆการทำอาหารก็ช่วยให้เราผ่อนคลายได้เหมือนกันนะ มีความสนุกอยู่ในนั้นด้วย ใกล้จะเสร็จแล้ว เสิร์ฟใส่จาน เตรียมกินได้เลย อู้ หน้าตาน่ากินเหมือนกันนะเนี่ยป๊าป๊า โอ้ ทุกอย่างเสร็จแล้ว เอามาจัดเตรียมโต๊ะเลย จัดตั้งโต๊ะเลย ลองชิมดูซิ ฝีมือตัวเองอร่อยแค่ไหน
แม่ว่ามันได้เลยแหละ เดี๋ยวจะลองไปถามลูกชายดูว่าอร่อยไหม คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ขนมต้มใช่ไหม
ผู้ใดเฮ็ด
ป๊าป๊า
อ๋อ ไหนชิมสิ ชิม <laughs>
แล้วก็